ยี่สิบเจ็ด โรคถ้าคุณดื้ออินซูลิน เรียกว่าดื้ออินซูลินอย่างเดียวนี่โรคมาเป็นกุลุตกุลุตเลยนะครับ หนึ่ง เบาหวานชนิดที่สอง น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง อินซูลินก็พุ่งสูง สอง ไขมันและหลอดเลือด ไขมันสะสมในหลอดเลือดทำให้เกิดการตีบแตกตันพอกตับ พอไขมันมันสะสมที่ตับของคุณไง สี่ ไตสะสมเรื้อรัง พอน้ำตาลสะสมที่ไต มันก็เลยเป็นโรคไตในระยะยาวไงครับ ห้า ภาวะการมีบุตรยาก ฮอร์โมนไม่สมดุลส่งผลต่อการตกไข่ของคุณ หก ความดันโลหิตสูง การที่คุณมีความดันโลหิตสูง ส่งผลต่อเกลือและน้ำในร่างกายของคุณ เจ็ด มะเร็งบางชนิดเช่น มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ เพราะว่าเกิดการอักเสบในร่างกายของคุณไงล่ะครับ แปด อัลไซเมอร์ เกิดความหลงหลง ลืมลืม อะไรประมาณนี้ เก้า พี ซี โอ เอส ที่เรียกว่าถุงน้ำในรังไข่หลายใบ เกิดจากฮอร์โมนที่ผิดปกติ สิบ โรคเกาต์ อินซูลินสูง ทำให้ยูริกในเลือดเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด หยุดหายใจขณะหลับ เพราะนึกภาพตามเวลาคนที่เป็นดื้ออินซูลิน น้ำหนักจะเกิน คุณก็แบบ ปอดหรืออัตราการหายใจมันก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ บางครั้งหยุดหายใจเลยนะครับ สิบสอง วิตกกังวลซึมเศร้า การที่คุณเกิดภาวะดื้ออินซูลิน เกิดการอักเสบในร่างกาย มันก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณ สิบสาม ผิวคล้ำบริเวณลำคอที่เรียกว่า Acanthosis nigricans ลองจับที่คอ ขาหนีบ รักแร้ ถ้ามีอาการติ่งเนื้อหรือรอยคอปื้นๆดำๆ อันนั้นต้องระวังแล้วนะครับ สิบสี่ ภาวะการอักเสบเรื้อรัง การที่คุณมีน้ำตาลสูง เกิดการอักเสบในร่างกายของคุณทำให้คุณตื่นมาแล้วรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอ่อนเพลีย นั่นแหละครับ การอักเสบเกิดขึ้นแล้ว สิบห้า เมตาบอลิกซินโดรม เกิดภาวะที่น้ำตาลเกิน ไขมันเกิน รอบเอวเริ่มเพิ่มขึ้น สิบหก กระดูกพรุน การที่คุณมีอินซูลินสูง ส่งผลต่อการสร้างและสลายกระดูกของคุณ สิบเจ็ด ส่งผลกระทบกับการมองเห็น เบาหวานขึ้นที่ตา ทำให้การมองเห็นของคุณน่ะ มองได้ไม่เต็มที่ หรือบางคนน่ะ เบาหวานขึ้นตา ตาบอดเลยนะครับ สิบแปด ตับอ่อนอักเสบเรื้อรัง นึกภาพตาม ร่างกายคุณน้ำตาลสูง เกิดการอักเสบ ตับอ่อนคุณทำงานไปเรื่อย ก็เลยเกิดการอักเสบกัน สิบเก้า ภาวะสมองเสื่อม นึกภาพตาม เกิดการอักเสบที่หลอดเลือดที่สมองของคุณ สมองของคุณก็เริ่มเสื่อม จากภาวะดื้ออินซูลิน ยี่สิบ มะเร็งมดลูกและรังไข่ พอเกิดร่างกายคุณเกิดการอักเสบเกิดขึ้น ทำให้เซลล์เกิดการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ ยี่สิบเอ็ด หลอดเลือดส่วนปลายอักเสบ นึกภาพตาม พอหลอดเลือดคุณเกิดการอักเสบ ก็เกิดอาการชาตามปลายมือปลายเท้า นั่นแหละครับ ภาวะดื้ออินซูลิน ยี่สิบสอง หัวใจเต้นผิดจังหวะ นึกภาพพอน้ำหนักเกิน หัวใจคุณก็ทำงานหนักขึ้น ยี่สิบสาม เกิดการบวมน้ำในร่างกาย เพราะว่าสมดุลของการเก็บเกลือและน้ำในร่างกายมันเปลี่ยนไปจากภาวะดื้ออินซูลิน ยี่สิบสี่ การผิดปกติของการเผาผลาญไขมัน ไตรกลีเซอไรด์สูง เอช ดี แอล ต่ำต่ำ ยี่สิบห้า ภูมิแพ้ตัวเอง อาการสะเก็ดเงินเกิดจากการอักเสบในร่างกายของคุณ ยี่สิบหก กระเพาะอาหารทำงานช้าลง และ ยี่สิบเจ็ด ภาวะโลหิตจาง ใครฟังถึงตรงนี้ หยุดภาวะดื้ออินซูลิน หยุดทุกอย่าง เห็นด้วยกันต่อไหมครับ